สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
คนในวงการข่าวและวงการบันเทิงแห่ส่งกำลังใจให้นายสรยุทธสุทัศนจินดา ผู้ประกาศข่าวคนดัง หลังเจ้าตัวโพสต์ภาพขณะนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลผ่าน Instagram ส่วนตัว โดยในภาพปรากฏให้เห็นนายสรยุทธบนเตียงผู้ป่วย พร้อมสายน้ำเกลือที่แขน บ่งชี้ว่าร่างกายไม่ปกติ เจ้าตัวระบุว่าสาเหตุที่ต้องเข้ารับการรักษาคืออาการอาหารเป็นพิษ โดยแพทย์แนะนำให้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลอย่างเต็มที่เป็นเวลา1วัน1คืน หลังโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปโลกโซเชียลต่างพร้อมใจกันส่งกำลังใจให้ผู้ประกาศข่าวคนดัง โดยเฉพาะแอปทักษอร เปิ้ลนาคอน และบุ๋มปนัดดา ที่เข้ามาอวยพรขอให้นายสรยุทธหายไวๆ และขอให้พักผ่อนอย่างเพียงพอ เพื่อจะได้กลับมาอ่านข่าวอย่างแข็งแรงดังเดิม ท่ามกลางกระแสห่วงใยจากแฟนข่าวทั่วประเทศบรรดาแฟนคลับต่างฝากข้อความผ่านคอมเมนต์ว่าหายไวๆนะครับพี่ยุทธ พร้อมติดแฮชแท็กหายไวๆนะสรยุทธ จนกลายเป็นหนึ่งในกระแสความห่วงใยในโลกออนไลน์วันนี้